ในจังหวัดสุโขทัยที่ออกมาแสดงความรักความสามัคคีพร้อมกันนะครับ อยากให้อยู่ทุกคนช่วยกันร้องเพลงเป็นกำลังใจให้กับนักเตะนะครับ อีกสักครู่หนึ่งนะฮะหลังจากจบแมตช์การแข่งขันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ น้องๆสุโขทัยอะคาเดมี่ U19 จะลงทีมกับ รุ่นพี่สุโขทัย FC กันต่อนะครับใครที่ยัง ไม่มีธุระไปไหนนะครับก็อยู่กันเป็นกำลังใจให้กับน้องๆที่สนามฟุตบอลทะเลหลวงสเตเดียมแห่งนี้ต่อเนื่องกันเลยนะครับ บรรยากาศในวันนี้ครับ เยี่ยมยอดเยี่ยมและเยี่ยมยอดมากๆทั้ง ส่วนทุกส่วนทุกฝ่ายนะครับเราจึงอยากจะสร้าง ภาพแห่งความประทับใจตรงนี้ครับ ด้วยการส่งเสียงร้องเพลง ซึ่งถือว่าเป็นเพลงที่ สร้างความศรัทธาด้วยจิตวิญญาณของพวกเรามาอย่างยาวนานหลายปีแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนในที่สนามแห่งนี้ร้องเพลงด้วยแรงศรัทธากันได้หมดทุกคนนะครับเราอยากจะให้ทุกคน ร้องเพลงนี้ให้ดังกระหึ่มสนามฟุตบอลทะเลหลวงสเตเดียมเก็บภาพความทรงจำเหล่านี้ไว้พร้อมๆกันนะครับ เชิญครับด้วยแรงศรัทธาครับ